วีระคาร์เซอร์วิส Honda HRV สวัสดีครับ
เกียร์ค่ะ เปลี่ยนสายพานเกียร์
อ๋ออันนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ
นครปฐมค่ะ
อ๋อครับได้แล้วก็เดี๋ยวรอรับได้เลย Honda HRV นะครับ สายพาน CVT เริ่มฉีกขาด หญิงเรียกแม่มานี่หญิงเรียกแม่มา วีระคาร์เซอร์วิสครับ อ่ะตอนนี้เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับไปถ่ายน้ำมัน เกียร์ที่ศูนย์นะเจอเศษเหล็กเศษสายพานติดน็อตถ่ายออกมานะครับ ก็รีบมาเปลี่ยนก่อนนะยังขับได้นะก่อนที่จะขาด 100% นะครับ เปลี่ยนซะก่อนนะครับวันเดียวเสร็จรอรับได้เลยงานด่วนงานไวนะครับไม่ต้องจอดข้ามวันกันแล้วนะครับ วันเดียวเสร็จ วีระคาร์เซอร์วิสครับ
หมดยังล่ะ
โทรศัพท์ 080-9314252 ครับ มานี่มานี่โอ้ย มานี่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  เอามาบอกลูกค้าไปเข้าไปรอ บอกลูกค้าเข้าไปพาลูกค้าเข้าไปรอที่ห้อง ครับลองห้องลูกค้ารอห้องลูกค้า วีระคาร์เซอร์วิสครับ รอรับได้เลย นะครับ Honda HRV เกียร์ CVT อาการสายพาน CVT เริ่มฉีกขาดนะครับเริ่มฉีกขาด เป็นบางชิ้นนะฮะถ่ายน็อต ถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์ พบเศษเหล็กเศษสายพานติดน็อตถ่าย เลขไมล์ 180,000นะครับเลขไมล์ 180,000เดี๋ยวจัดการให้ครับรอรับได้เลยนะครับงานด่วนงานไว ช้าไม่เป็นนะครับเพราะงานเราไม่เยอะ <laughs> งานเรามี พอมีนะพอมี มีให้ด่วนได้เราก็ด่วนนะอันไหนด่วนได้เราด่วนนะครับอันไหนด่วนไม่ได้ก็ต้องรอคิวนิดนึงนะครับ Honda HRV มาจากจังหวัดนครปฐมนะครับ มาเมื่อเช้าเดินทางเมื่อเช้ามาถึงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ยอันนี้เลยนาฬิกาตรงป่ะนะ 9:54อ่ะเดี๋ยววันนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันนะจะ10 โมงแล้วจะเสร็จกี่โมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันจะเสร็จกี่โมงนะครับงานด่วนงานไวนะครับรอรับได้เลย Honda HRV เปลี่ยนสายพาน CVT นะครับรอรับได้เลยวันเดียวเสร็จนะครับไม่ต้องจอดข้ามวันนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ 080-9314252 ครับ